สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วครับในคลิปนี้ บ่าวต้อมครับผม แล้วก็สาวนะครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องนี่ครับ มากินข้าวนำกันเด้อ มีนี่ครับ ป่นปลาทูครับผม แล้วก็ซุปเห็ดครับ ซุปเห็ดนางฟ้ามั้งครับ น่าสิเป็นซุปเห็ดนางฟ้าแหละครับ ผมไปซื้ออยู่ตลาดมาครับผม แล้วก็ส้มผักครับ ให้สาวนาเพิ่นเอาให้เบิ่ง ส้มผัก
ส้มผัก เอาต้นหอม ส้มผักบัวบ้านเฮาอะล่ะ
มีพริกนำครับ เพิ่มความเผ็ด แล้วก็มีผักครับ ผักสดๆครับ มีแตง มีผักกาดขาวครับ แล้วก็มี
สะระแหน่
สะระแหน่
ใบบัวบก
ใบบัวบกครับผม
ผักนอก ผักนอกบ้านเฮา
ครับ ก่อนสิรับชมคลิป ก็ฝากทุกคนที่เข้ามาเบิ่งของช่องบ่าวต้อมก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องของพวกเราสองคนนำแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม มาครับพี่น้อง มากินข้าวนำกันกับบ่าวต้อมเด้อครับ ไปกินกันเลยครับ มา ข้าวเหนียวมา ข้าวเหนียว อ๋อ เนอะ มันหม่องวางมันบ่พอครับผม
เอานี่ก็ได้
มาเด้อ มาเด้อ เอากันเลยครับ นี่ป่นปลาทูครับผม เผ็ดๆครับ เป็นไง
แซ่บ แซ่บ กับข้าวอีสานบ้านเฮา
มีแต่อาหารบ้านนอกครับผม
อันนี้
ซุปเห็ด
ป่นเห็ด ป่นหรือซุป ซุปเห็ด แซ่บอยู่ค่ะ
ศรีสะเกษกับนครพนมเลยครับ เขาอยู่นครพนม ผมอยู่ศรีสะเกษ
พูดคนละสำเนียง ภาษาญ้อก็จะฟังยากแน่
มาเด้อ ใครที่ยังบ่ทันได้กินข้าวครับ แซ่บ ป่นปลาทูนี่ก็แซ่บ
ก็จะคั่วพริก คั่วพริก คั่วหอม เลิกงานดึกก็กินดึก
เฮ็ดงานเลิกดึกครับ แล้วก็ไปตลาด ก็จะซื้อนี่แหละครับ ของอยู่ตลาดมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง พาพี่น้องกินครับ พาทุกคนนี่ได้กินนะครับ มาแซ่บนำกันเด้อ ตอนนี้ก็สิ 5 ทุ่มแล้วครับนี่ นาฬิกาในแขนผม เหลืออยู่ 5 นาทีก็ 5 ทุ่มแล้วครับ ผู้ใดไปเที่ยวสงกรานต์ก็กลับขึ้นมากรุงเทพฯก็ขับรถค่อยๆครับ ระมัดระวังเด้อครับ รถมันหลายนะครับ อุบัติเหตุเห็นแล้ว โอ้ เป็นตาย้านครับพี่น้อง อยากฮอดเฮือนแต่ก็บ่ฮอด เสียชีวิตกันก็หลายครับ ขับรถปลอดภัยเด้อ มีแต่แนวแซ่บๆครับ บักแตงนี่ก็กรอบดีครับ มันเป็นแนวแซ่บๆเลยเนาะ เป็นไง เผ็ดบ่
เผ็ดอยู่ มันบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บ เผ็ดมันจั่งแซ่บ น้ำพริก
เปิดคำใหญ่ๆเลยครับ
โอ้ย อาจสิควมล่ะ ส้มผัก
จั่งใด พริกเหรอ
เดี๋ยว เอามา
อ๋อ นี่ครับ อากาศร้อนครับ ผักอันนี้ก็งามแฮงครับ ทุกคน งามแฮงครับ สดๆเขียวๆเลยครับ
ใบบัวบก
ผักหนอกครับ บ้านผมเอิ้นผักหนอก บ้านผมเอิ้นผักหนอกเด้
ให้หลัก
คุยคำใหญ่ๆเบิ่ง แซ่บ ข้าวก็เบิดข้าวสามปั้นแล้วครับ
ข้อยว่าข้อยเผ็ดแจ่วเจ้า ป่นแห้งนะ
เผ็ดๆ จึงแซ่บ
เหงื่อแตก แนวแก้เผ็ด บ่มีหม่องวางก็เลยไว้ข้างล่าง แตงโม กินน้ำพริกมันต้องเผ็ดอยู่แล้ว บ่เผ็ดมันสิบ่แซ่บ ส้มผักบัว
กินผักหลายๆครับ จั่งดีต่อสุขภาพ
มีแต่แนวเผ็ด
ๆ จวดขนาดนะ
อันนี้ข้าว ข้าว เอาอยู่บ่ ข้าวกับนึ่งใหม่ๆ ซื้ออันเพิ่นนึ่งเทจากหวดใหม่ๆ ฮ้อนๆ แซ่บ
ฮ้อนเลยครับ
สงกรานต์หยุดยาวกะหากินของยากๆเนี่ย ร้านปิดเยอะ แม่ค้าเพิ่นปิดเมือบ้าน วันหยุดเพิ่นจะสิได้เฮ็ดกับข้าว มีเวลาเฮ็ด
อากาศก็ร้อนครับช่วงนี้
ฮ้อนเหรอ ฮ้อนบ่โดนดอก ประเทศไทยมื้อนึงมีสามฤดูพุ้นเนาะ จักว่าหน้าฮ้อน จักว่าหน้าฝน จักว่าหน้าหนาว
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้บ่าวต้อมแหน่เด้อครับ
ค่ะ
กินบ่ทันแล้วสิขวมพาเข้าแล้วครับนี่ มือสะดุด เริ่มเผ็ดแล้วครับ เริ่มมาแล้ว
แต่ก่อนมีเวลาสิเฮ็ดกินเองเนี่ย ส้มผักอันนั้น ส้มผักเอาต้นหอมเนี่ย ต้นหอมเฮ็ด ถ้ามีเวลาสิเฮ็ดให้เบิ่ง เฮ็ดลงคลิปให้เบิ่ง ส้มผักอันนี้
เฮ็ดให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งแหน่
หนูหาเวลาว่างเฮ็ดให้เบิ่ง
ลางเทื่อผู้ใดก็เฮ็ดบ่ทันเป็นเนาะครับ
นะ อันนี้เพิ่นเฮ็ดใส่หอมอย่างเดียว แต่สาวนาเฮ็ดสิใส่กะหล่ำปีนำ ถ้าใส่กะหล่ำปีเข้าไปนำมันสิหวาน มันสิมีรสชาติหวาน หวานกะหล่ำ จะมีโอกาสสิเฮ็ดลงคลิปให้เบิ่ง ข้าวเหนียวก็ติดมือ
แซ่บขนาดครับเนี่ย
ติดมือ
ข้าวเหนียวมันถืกน้ำ ถืกน้ำนำผักมันเลยติดมือ
ก็อย่าดอก
ผักล้างใหม่มันบ่ทันแห้ง มันก็ติดมือครับ เผ็ด กินผักคำใหญ่แก้เผ็ด ฮ้อนครับ สุดยอดเลย
เอา กินแตงโม <laughs> มันบ่มีหม่องวางให้เบิ่ง
แตงโมแก้เผ็ดก่อนครับ
เผ็ด หวานหวาน กินข้าวอิ่มแล้วก็สิกินแตงโมล่ะ แตงโมกินกับข้าวก็ได้เด้ มักกิน กับข้าว
ครับผม สำหรับมื้อนี้ พวกเราสองคนก็สิได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้นะครับ คลิปหน้า ผมบ่าวต้อมกับสาวนะสิพากินหยังกะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องของบ่าวต้อมนำแหน่เด้อครับ สำหรับมื้อนี้ ต้องเอ่ยคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ